สองวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่นะ แต่ก็น้อยๆนะ สลดกับข่าวนะครับ มันก็รู้สึกแปลกๆนะครับในในสังคมไทยนะ คือตอนแรกก็จะไม่พูดนะครับ แล้วก็รวบรวมข้อมูลอยู่นะครับ ก็ได้มาประมาณนี้ก็คือเรื่องที่รถบัสนะนะครับ อันนี้มันเป็นสิ่งที่ผิดมานานว่าเราอยู่ในวงการรถยนต์นะครับ เราก็จะเห็น คือผมพูดตรงๆเลยก็คือว่ารถคันนี้อายุของรถเนี่ยมันเยอะเกินไปนะครับ แล้วแม่งเสือกเป็นรถติดแก๊สที่ผิดหลักวิศวะ แล้วจดในขนส่งก็ไม่ขึ้นว่ามีแก๊ส มีถังแก๊ส ถังแก๊สแม่งคือระเบิดอะถังใหญ่ๆอยู่ใต้รถอะและรถแม่งก็อายุ ห้าสิบสี่ ปีแล้วก็มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์มาแล้วด้วย คือโหแม่งมันไม่ใช่อุบัติเหตุอะมันไม่ใช่อุบัติเหตุ มันเป็นเรื่องของแม่งเป็นเรื่องของความสับเพ่านะเอารถแบบนี้ไปรับเด็กนะ คือคือเรื่องเสียชีวิตเนี่ยว่ายี่สิบคนคุณครูอีกสามและแม่งเป็นวันเดียวกันกับที่ลูกผมหลานผมไปทัศนศึกษาพอดี ขากลับวันเดียวกันเลยอยู่ลูกผมก็อยู่พัทยาวิ่งผ่านกรุงเทพเหมือนกันเส้นถนนในกรุงเทพเนี่ยใจผมฟังข่าวแล้วใจผมร่วงแบบร่วงเลยนะแล้วก็หาหาหาเออ แล้วเออไม่ ไม่ใช่แล้วก็เสียใจไปก็ก็สลดนะก็เหมือนเหมือนคนไทยทั่วไปนี่แหละก็ไม่ได้แบบเราไม่ใช่ญาติเนาะเราก็ไม่ได้ถึงกับซึมเศร้าหรือแบบร้องไห้หรือมันก็สลดนะแล้วพอมาดูเนื้อข่าวจริงเนี่ยคนขับก็หนีนะประตูท้ายไฟท่วมจากประตูหน้าคนก็ตะกูไปหลังแล้วประตูหลังเปิดไม่ได้ออกไม่ได้หน้าต่างไม่มีคนช่วยทุบทุกคนก็งงกันหมดถังน้ำเพลิงก็มีถังเล็กๆและถังแก๊สแม่งอย่างนี้อะกี่ถังอะถังน้ำเพลิงแม่งแค่เนี้ย มันโอ้โห นึกภาพมันแบบนะก็คือผมว่าขนส่งต้องเอาจริงกับรถสิบล้อรถบัสทุกอย่างผมเห็นมาออกข่าวว่าแบบคัดค้านการที่ว่าไม่มีการศึกษาคือเด็กเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวการศึกษาคือเด็กได้ความรู้ได้ความรู้ได้คนได้เพื่อนได้สนุกสนานการเข้าค่ายมันไม่ได้เกี่ยวมันผิดที่รถคนละเรื่องกันวันนี้ถ้ารถเป็นรถที่ปกติรถใหม่เครื่องดีเซลหรืออะไรไม่มีอุบัติเหตุไม่เกี่ยวเด็กกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเลยไปโฟกัสว่าโรงเรียนว่ามีนักศึกษาไม่ใช่รถยนต์คันนี้ไอ้รถบัสคันนี้มันผิดมันไม่ควรจะรับเด็กนักเรียนบรรทุกได้แค่สี่สิบเอ็ดป่ะสี่สิบเอ็ดที่แต่ก็รวมเด็กเป็นสี่สิบห้าอะไรเงี้ยระบบประตูนิรภัยอยู่ตรงไหนแก๊สมาอยู่ใต้ท้องรถกับใต้ที่นั่งคนขับได้ยังไงมีการตรวจเช็คไหมเนี่ยจดทะเบียนรถก็ผิดแล้วรถมีแก๊สแต่ไปจดขนส่งไม่มีแก๊สเนี่ยมันผิดที่รถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือรถเลยโรงเรียนอ่ะต่อไปอ่ะถ้าเกิดจะมีเอาซอร์สอ่ะมาข้างนอกอ่ะเช่นรถบัสรับส่งนักเรียนรถตู้เนี่ยมันต้องมีเจ้าหน้าที่หนึ่งคนเลยนะที่รับผิดชอบเลยว่าไปตรวจรถเลยว่ารถคันนี้มันปลอดภัยไหมเอาผมบอกเลยรถตู้เนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ติดแก๊สเยอะแยะอันตรายเอาถูกชนท้ายมารถระเบิดนะแก๊สมันอยู่ข้างหลังอ่ะมันระเบิดนะมันมีโอกาสเนี่ยสิบล้อเนี่ยเขาเขาเฉลี่ยชนปุ๊บประกายไฟขึ้นปุ๊บถังระเบิดเลยคนขับหนีเลยนะมันมันคือแบบถังแก๊สมันอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วมันมีความเสียดสีกันได้เหล็กกับเหล็กน็อตข้อต่อจังหวะรถชนรถปะทะบางทีเหล็กมันฟึดเดียวอะประกายไฟมันขึ้นเข้าถังปุ๊บมันไปไปได้เลยมันมันทุกอย่างเนี่ยรถอายุก็ห้ ห้าสิบเจ็ด ปีเอ้ยห้าสิบสาม ปีมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์มัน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 ผิดหมดคือโรงเรียนเนี่ยต้องตรวจรถจะมารับนักเรียนของคุณน่ะเป็นรถแบบไหนรถรับส่งนักเรียนทั่วประเทศเลยนะรถบัสรถตู้ทุกอย่างตรวจเลยไม่งั้นผู้ปกครองจะกล้าให้ลูกขึ้นรถเหรอมันอันตรายอ่ะสมมติรถตู้รับส่งนักเรียนทุกวันน่ะมันเป็นรถที่ไม่มีความปลอดภัยอ่ะและปล่อยมาได้ยังไงรถแบบนี้รถอายุห้าสิบกว่าปีมารับส่งนักเรียนเดินทางไปต่างจังหวัดอ่ะใช่ป่ะก็มันไม่ใช่เรื่องของการ save cost เรื่องของอะไรคือคุณต้องตรวจสอบรอบคอบเลยมันไม่ใช่เรื่องของการว่าคัดค้านการศึกษามันเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดแต่ว่ามันไม่ดีมันไม่ดีคนขับด้วยอะไรต่างๆนานามันระบบว่าแผน A แผน B มันไม่มีเลยคือชนปุ๊บทิ้งรถหนีเลยแล้วไฟแม่งขึ้นข้างหน้าคนออกไม่ได้คนลุยไฟออกไม่ได้แล้วสุดท้ายโอ้โหมัน โศกนาฏกรรมนะคือตรงเนี้ยนะครับรถไปที่รถก่อนเลยนะตรวจให้ดีเลยขอร้องเลยกูไหว้แหละนะพลาดมาเนี่ยมันหายนะนะครับไม่ไม่ควรนะครับแล้วรถของเราทุกคัน หนึ่งพันห้าร้อย คันที่เราขายทั่วประเทศเนี่ยไม่มีคันไหนติดแก๊สเลยไม่มีรถเก๋งเบนซินคันไหนที่เราติดแก๊สเลยนะไม่มีแก๊สโรงงานด้วยเราไม่ได้ขายรถติดแก๊สเลยแม้แต่คันเดียวเลยมันเช็คได้เลยไม่ใช่ว่ากลัวปัญหากลัวไฟไหม้หรือกลัวอะไรนะคือเราเน้นขายรถเดิมนะแค่นั้นเองขายรถเดิมรถปกติที่ขนส่งตรวจสอบได้อะไรได้นะไม่มีเลยนะเช็คได้เลยนะครับแต่ถึงมีมันก็ไม่ได้ผิดแต่ต้องต้องมีและไปตรวจขนส่งให้เรียบร้อยผ่านใบวิศวะทุกอย่างให้มันผ่านขั้นตอนกระบวนการไม่ใช่แบบเนี้ยคุณรถติดแก๊สมาแล้วในขนส่งคุณแจ้งไม่ติดแก๊สแต่ประกันคุณแจ้งติดแก๊สอะมันคืออะไรแม่งเอามารับผู้โดยสารนะแม่งเป็นเด็กสี่สิบคนมันโอ้โหมันมันมันเลวร้ายมากนะมันเลวร้ายแบบนะครับก็คิดใหม่ทำใหม่นะถ้าเป็นไปได้นะโรงเรียนทุกโรงเรียนคุณต้องมีแผนก recheck เลยรถทะเบียนอะไรที่จะเข้ามามีการถ่ายรูปรถรอบคันนะที่แนะนำนะเปิดฝากระโปรงหน้ารถตู้เปิดห้องเครื่องดูใต้ท้องรถไม่ว่าโรงเรียนคุณจะ save cost แค่ไหนจะเป็นรถตู้เก่าๆคุณก็ต้องมีความปลอดภัยอย่างน้อยๆก็ไม่ควรติดแก๊สอ่ะผมใช้คำนี้เลยหรือถ้าติดแก๊สก็ต้องมีใบที่มันครบอ่ะเนาะมีการตรวจสภาพรถทุกปีตลอเนี่ยเขาจะเช็คแก๊สทุกปีอันเนี้ยผมถามนะรถติดแก๊สแต่จดทะเบียนขนส่งไม่ติดแก๊สโอนรถผ่านได้ไงตรวจรถผ่านได้ไงแต่ถ้ามาติดทีหลังการโอนโอเคก็ไม่ว่ากันมันก็ผิดที่เจ้าของรถเอารถแบบนี้มานะโรงเรียนทุกโรงเรียนต้องตรวจเลยครับตรวจเลยเพราะว่าผมก็มีลูกลูกสามหลานสองอะนะมันจะทำให้คนระแวงไม่ได้นะมันวันนี้คนไทยก็ผวากันหมดเลยนะครับตอนนี้นะก็ฝากด้วยนะไปที่ต้นตอของปัญหาจริงๆแล้วจัดการมันนะครับจะได้ช่วยกันแล้วกันนะครับผมก็ไม่มีคำพูดเลยผมก็งงพูดไปผมก็งงคำพูดตัวเองแล้วกันนะครับก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนะครับมีอะไรช่วยบอกเลยนะนะเฮียเทพอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้มีอะไรช่วยบอกเลยทุกเรื่องฮะเรื่องเงินด้วยก็ได้นะได้หมดครับผมครับ
จากกันไปไกลโดยไม่ทันที่จะเอ่ยคำร่ำลากันเลยสักคำเหลือทิ้งไว้ก็แต่เพียงฉันกับความฝันว่าเรานั้นจะอยู่เคียงคู่กัน เปิดเปลือกตาโปรดมองดูฉันให้ฉันรู้ว่าเธอ ยังอยู่ ฟ้าพรากเธอจากไปไม่มีวันกลับทิ้งฉันให้อยู่ไปเพื่อใคร จดจำคืนวันความสัมพันธ์มันเก่าเก่าวันที่เรา
ใช่ครับ
เคยมีต่อกัน มีเธอเดินเคียงอยู่กับฉันในคืนนั้นบนฟากฟ้าประดับไปด้วยดาว เราต่างคนต่างแทนความรักด้วยจำนวนของดาวมากมาย ฉันขาดเธอขาดคนช่วยมานับดาวแล้วฉันจะอยู่ไปเพื่อใคร